พอดูแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะมีจุดเด่นที่ต่างกัน แล้วถ้าดูผังบริเวณหรือแปลนเนี่ยก็จะมีผังบริเวณที่ลักษณะที่แตกต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นใครชอบแบบไหนแบบมีคอร์ดหรือว่าจะเป็นแบบ วางตามยาว หรือจะเป็นแบบตึกแถว หรือจะเป็นสองหลัง ลักษณะของการแยก mass ของบ้านออกจากกัน หรือจะเป็นตัว L ก็เลือกไปใช้ได้ และอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการเลือกเอาไปใช้เนี่ยควรจะเลือกเหมาะสมกับที่ดินที่เรามี มีหลายท่านถามผมว่า แล้วกี่ตารางวาถึงลงได้ เราทำแบบนี้เอาไว้นะครับจะสังเกตว่าด้านบนเนี่ยจะมีเป็นผังที่บอกว่า แปลนของบ้านแต่ละหลังเนี่ย หน้ากว้างของแปลน กว้างเท่าไหร่ แล้วก็ลึกเท่าไหร่ อย่างเช่นหลังนี้คือ ด้านหน้านะฮะหน้ากว้างคือ 13 เมตร ลึก 11 เมตร ถ้าที่ดินของท่านมีขนาดที่ ปกติแล้วเราจะต้องเผื่อ2ข้างข้างละ 2 เมตรเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็บวกเข้าไปอีก 4 เมตรนะครับ ก็คือ 2 ข้างก็คือจาก 13 เป็น 17 เมตร ถ้าที่ดินของเรากว้าง 17 เมตร หรือมากกว่า มีความลึก มากกว่า 15 เมตรนะครับ 11 บวก 4 ก็สามารถเอาบ้านหลังนี้ลงได้เลย แต่ถ้าเกิดที่ดินของเราขนาดอาจจะแคบไปหรือว่าลึกไม่พอ เราสามารถเอาแบบเนี่ยเอาไปดัดแปลงได้ เพราะแบบที่เราให้เนี่ยเป็นทั้ง PDF และ AutoCAD ซึ่งสามารถเอาไปใช้งานต่อได้ เพื่อจะขยายห้องหรือว่าจะ ดัดแปลงแบบไหนที่เหมาะสมกับที่ดินของท่านได้เลย เอ๊ะ แล้วจะดาวน์โหลดอะไรยังไง เดี๋ยวบอกนะครับ